อ่ะทุกคนคะไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตามมายืนตรงนั้นเลยทุกคนเข้า word wall พอเข้าไป word wall แล้ว นักเรียนได้หรือยังคะ มาทางนี้ค่ะ เข้า word wall ถ้าทุกคนเข้า word wall ได้แล้วก็จะเข้าไปที่ speaking word speaking word นะคะ เข้าไปได้เลย speak ใครจะเข้า speaking word ก็ได้ ใครจะเข้าที่crossword หรือ sentences ก็ได้นะคะ สามารถเรียนดูด้วยตัวเองแล้วพร้อมมีเสียง เสียงและภาพนักเรียนฝึกออกเสียงตามได้เลย ฝึกออกเสียงตามได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะ โอเคไหม ชอบไหม นักเรียนไปที่บ้านนะคะ ไปที่บ้านเนี่ยนักเรียนสามารถเข้าได้เลย นักเรียนสามารถใช้โทรศัพท์ของตัวเองเข้าได้เลยนะคะ
ไม่ได้เอามาค่ะ
ไม่หมายถึงกลับไปเรียนต่อที่บ้านได้เรียนได้ด้วยตัวเอง เข้าไปให้คุณครูดูค่ะ เอาเป็น English นะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษ เป็นเกมที่เป็นภาษาอังกฤษ เป็นคำศัพท์ มี
มันสูด
เห็นไหมคะ ฝึกออกเสียงด้วยค่ะ ได้ไหมคะ ออกเสียงด้วย
ครูคะบิดาของสุบอยเกิดมาที่อันอยู่จังหวัดไหน
In English ค่ะ In English บ้านกลับอำเภอแกลงจังหวัดระยอง แต่ว่าขอให้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ไม่ถูกจริงๆด้วยบิดา